สวัสดีค่ะ ชลธิชานวดเพื่อสุขภาพนะคะ วันนี้หมอชลจะมาให้คำแนะนำการยืดกล้ามเนื้อบรรเทาออฟฟิตซินโดรมนะคะ ก่อนอื่นขอให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอชลด้วยนะคะ ต่อไปหมอชลจะเริ่มสาธิตนะคะ หมอชลขอเว้าภาษาอีสานด้วยค่ะ เพราะว่าหมอชลถนัดเป็นภาษาอีสาน โรคออฟฟิตซินโดรมนี่มันจะสาเหตุเนาะค่ะ เกิดจากการเฮานั่งทำงานนานๆซ้ำซากหรือว่านั่งทำงานหน้าคอมพิวเตอร์ หรือว่านั่งเล่นมือถือเป็นต้นนะคะ อาการของโรคนี่ก็จะปวดข้อ ปวดไหล่ ปวดแขนนะคะ มื้อนี้หมอชลจะเอาท่ายืดกล้ามเนื้อสี่ท่าง่ายๆ มาให้ท่านผู้ชมได้ เฮ็ดตามนะคะ ท่าแรกเลยนะคะ ท่าแรกนี่คือท่ายืดกล้ามเนื้อหัวไหล่ ยื่นแขนข้างซ้ายออกไป ให้ตึงนะคะ ใช้มือข้างขวาดึงให้ตึงค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 เปลี่ยนข้างนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ต่อไปท่าที่สองนะคะ ท่าที่สองท่ายืดกล้ามเนื้อต้นแขนด้านข้างนะคะ ตั้งข้อศอกด้านซ้ายขึ้น ใช้มือข้างขวาอ้อมกลับมาดึงข้อศอกให้ตึงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 เปลี่ยนข้างนะคะ ดึงข้อศอกให้ตึงเช่นเดียวกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ต่อไปเป็นท่าที่สามนะคะ เป็นท่ายืดกล้ามเนื้อข้อนะคะ ใช้มือประสานแล้วก็ กดตรงท้ายทอยข้อตึงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 แล้วก็ใช้อุ้งมือดึงปลายคางขึ้นให้ตึงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ท่าต่อไปเป็นท่ายืดกล้ามเนื้อข้อด้านข้างนะคะ ใช้มือข้างขวาดึงใต้ใบหูข้างซ้าย ให้ข้อตึงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 เปลี่ยนข้างนะคะ ใช้มือข้างซ้ายดึงใต้ใบหูข้างขวาให้ตึงเช่นเดียวกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ท่าบริหารที่สี่ท่าที่หมอชลแนะนำนี่ มันจะมีประโยชน์บรรเทาอาการ ออฟฟิตซินโดรม ได้อย่าง มีประสิทธิภาพมากๆเลยนะคะ มื้อนี้หมอชลจะขอจบคลิปนี้ไว้ก่อน มื้อหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ